คูโบต้า เอช บี หนึ่งสามห้า ครับ ใช้งานสองปีครับ ปีละหมื่นก้อน ประมาณสองหมื่นก้อนครับ นี่ครับ สภาพนางฟ้าครับ สียังไม่ถลอกนะครับตรงนี้ <laughs> นี่ครับ สียังไม่ถลอกเลยครับ ถลอกนิดนึง ใช้งานแค่ประมาณปีละไม่ถึงหมื่นก้อนครับ น็อตเดิมทุกจุด ยังไม่ได้ขยับสักจุดครับ นะครับ ดูข้อต่อยอย ยังสวยกิ๊บครับ ดูแป้นตรงนี้ครับ ถลอกนิดหน่อย ใช้งานน้อยมาก ระบบดีทุกอย่างครับ ปล่อยเพราะว่าไม่มีคนขับครับ เดิมทุกจุดครับ เอช บี หนึ่งสามห้า ได้แค่สองฤดูกาลสวยครับ เครื่องสวย ดูยางครับ เต็ม นิ้วชี้ครับ เต็มเต็มครับ ดอกยาง ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อมาได้ครับ ยังไม่ได้ขยับสักจุด เดิมๆ นางฟ้ามากครับ